หาผลบวกของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม นะครับรูปนี้มีขนาดเท่าใดนะครับ อ่าผลบวกของมุมภายในเนาะนะครับมันมีกี่มุมหนึ่งมุมสองมุมสามมุม สี่มุมอันนี้มุมกลับนะครับมุมเนี้ยมุมกลับนะห้ามุม เฮ้ยเท่าไหร่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกมุมนะครับมีหกมุมนะครับ เวลาทำนะครับเราทราบแล้วว่ามุมภายในของรูปมุมของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยแต่ละรูปเนี่ย ทั้งสามมุมมารวมกันจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับเราก็ทำให้เป็นสามเหลี่ยมหาจุดย่อสักจุดหนึ่งนะ ทำให้เป็นสามเหลี่ยมเลย นะครับ มันแบ่งได้สามเหลี่ยมกี่รูปแล้วก็มานับ มันแบ่งได้สามเหลี่ยมกี่รูปนี่หนึ่งสองนะครับ สาม สี่ มันแบ่งได้สามเหลี่ยมสี่รูป นะครับแบ่งได้สามเหลี่ยมสี่รูปแต่ละรูปแต่ละรูปเท่าไหร่อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ แต่ละรูปเนี่ยมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมคือหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับดังนั้นคำตอบเรานะครับคำตอบเราก็คือนะครับ ผลบวกมุมนะครับ ผลบวกมุมภายในนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับคูณอะไรคูณสี่นั่นเองนะครับเห็นไหมครับหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสี่เท่าไหร่นะครับสิบแปด สี่นะครับ เป็นเจ็ดสิบสองนะครับก็ได้เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับกาข้อที่ สองนะครับนี่ ข้อที่สองคือคำตอบของเรานะครับให้กาข้อที่สองนะครับอ่ะ ได้แล้วนะครับข้อที่สิบนะครับก็บอกว่า จงหาผลบวกของมุมภายในรูปห้าเหลี่ยมอันนี้ผมเมื่อกี้เนี่ยผมใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับอ่าวิธีคือแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม ซอยซอยซอยเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ อ่าแล้วก็เราจะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบไปคูณจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่ได้นะครับทีนี้ข้อที่สิบเนี่ยเป็นการหาผลบวกของมุมภายในเหมือนกันกับข้อที่เก้าเลยแต่ผมใช้สูตรนะครับสูตรก็คือผลบวกมุมภายในเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบคูณ n ลบสองครับ ใช้ได้สองวิธีนะครับถ้าใครจำสูตรได้ก็จำสูตรเลยมันจะเร็วนะครับ อ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบคูณ n ลบสอง n คืออะไร n คือจำนวนเหลี่ยมครับ อ่า n ในที่นี้เท่ากับหกนะครับเพราะว่าเอ้ยพูดผิดนะครับ n เท่ากับห้าเพราะมันเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับนี่ นะครับ อ่า นี่คือ n ของเรานะครับ โอเคนะครับ n เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะนะครับดังนั้น n เท่ากับห้า ห้าลบอะไรห้าลบสองครับ นะมันก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับคูณกับสามนะครับซึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบคูณกับสามเนี่ยมันจะได้ห้าร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับ โอเคห้าร้อยสี่สิบองศานะครับตอบข้อไหนข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับนี่ ต่อมาครับ รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ที่มีมุมหนึ่งกลางหนึ่งร้อยสิบสี่องศาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่องศา รูปสามเหลี่ยมนี้มีกี่เหลี่ยม นะครับอ่าเราก็เขียนสูตรครับสูตรเดิมเลยนะครับ อ่า ด้านเท่ามุมเท่าเนาะ ที่มีมุมหนึ่งกลางหนึ่งร้อยสี่สิบสี่องศา นะครับรูปสามเหลี่ยมนี้มีกี่เหลี่ยมนะครับ โอ้โห นะครับ ด้านเท่ามุมเท่า กลางรูปละหนึ่งร้อยสี่สิบสี่องศานะครับแทนตัวเลือกก็ได้นะ นะครับ ถ้าเก้าอ่า อ่าเราลองเราลองแทนสูตรดูนะครับ ผลบวกมุมภายผลรวมมุมภายในครับ อ่า แต่สูตรมันต้องปรับด้วยนะครับนี่ ผลรวมมุมภายในนะครับ อ่าเท่ากับนะครับ ผลรวมมุมภายในเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ คูณ n ลบสองนะครับนี่ อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้ก็คือผลรวมมุมภายในทั้งหมดเลย นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับถ้ามันเป็นรูป ถ้ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็คือผลรวมมุมภายใน ทั้งสี่มุมเลยนะครับทีนี้เขาบอกเขาบอกมาแค่มุมเดียวนะครับเขาบอกว่าเนี่ย มุมเดียวเนี่ยกลางเท่าไหร่มีมุมหนึ่งคือมุมมุมเดียวเนี่ยมันกลางนะครับมุมมุมหนึ่งมุมเนี่ยมันกลางหนึ่งร้อยสี่สิบสี่องศาคือแต่ละมุมเนี่ยมันกลางเท่ากันนะนะครับ มุมแต่ละมุมมันกลางหนึ่งร้อยสี่สิบสี่องศานะครับ ถ้าสมมติข้อนี้อย่างเช่นข้อนี้นะครับลองกลับไปข้อนี้ดูนะครับ ผลบวกมุมภายในเท่ากับร้อยห้าร้อยสี่สิบนะ ผมว่าถามว่าแต่ละมุมเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ อันนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยม รวมห้ามุมได้ห้าร้อยสี่สิบถามว่ามุมหนึ่งเนี่ยกลางเท่าไหร่แล้วก็หารด้วยห้าผลรวมมุมทั้งหมดหารด้วยห้าหารด้วย n นั่นแหละนะครับหารด้วย n นั่นแหละห้าก็คือ n นะครับห้าร้อยสี่สิบหารด้วยห้าเป็นเท่าไหร่ อ่า ห้าหนึ่งเป็นห้านะครับ ห้าหนึ่งเป็นห้าห้าศูนย์เป็นศูนย์ห้าแปดสี่สิบ คือแต่ละมุมมันจะกลางมุมละหนึ่งร้อยแปดนะครับดังนั้นวิธีคิดก็คือเราต้องหารเราต้องหาร n ไปอีกนะพอเขาบอกแค่มุมเดียวมานะครับนี่ อ่า หรือว่าเราไม่ต้องหารก็ได้นะครับเราแทนเลยนะครับผลบวกมุมภายในเรารู้ว่ามุมเดียวเนี่ยกลางหนึ่งร้อยสี่สิบสี่องศาแต่เราไม่รู้ว่ากี่เหลี่ยมเราก็คูณ n เหลี่ยมเข้าไป n นี่คือเหลี่ยมนะครับนี่แล้วก็คูณ n เหลี่ยมเข้าไปนะครับอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ n ลบสอง n ตัวเดียวกันนะโอเคครับเราแก้สมการออกมาครับ อ่า มันก็จะดูยุ่งๆหน่อยเนาะนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ย้าย n ไปหา n ลบสองนะครับ อ่ะผมจะย้าย n ลบสองมาหา n นะ ย้าย n ลบสองนะครับมาหาร n นะครับมันจะเป็น n ลบสองแบบนี้ ครับเอามาหารกันนะครับก็จะกลายเป็น n นะครับหารด้วย นะครับ n ลบสองนะครับ หรือว่าใช้ที่จริงใช้ใช้วิธีแทนตัวเลขก็ง่ายเนาะเดี๋ยวขอเอาทั้งสองวิธีนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณอยู่ย้ายมาหารนะครับย้ายมาหารเลยปุ๊บ หารหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับนี่ได้แล้ว เราก็ตัดไปครับเราก็ตัดไป อ่า โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวทำวิธีนี้ดีกว่านะครับทำวิธีนี้ดีกว่าอันนี้มันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกระจายเข้าไปเลยนะครับกระจายเข้าไปเลยดีกว่าตอนแรกว่าจะพาไล่ดูแต่มันจะเสียเวลานะครับผมก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปคูณ n เอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปคูณลบสองนะครับ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบไปคูณ n นะครับก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบ n นั่นเองนะครับ เอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปคูณลบสองนะครับ มันก็จะได้ลบหนึ่งร้อยหกสิบพอแปดไอ้พูดผิดนะครับสามร้อยหกสิบนั่นเองนะครับพอหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสองได้สามร้อยหกสิบนะครับ อ่า มันคูณกันไม่ได้นะอันนี้เขียนเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ n นะครับนี่วิธีนี้ง่ายกว่านะครับเราก็ย้าย n น้อยไปหา n มากครับ n น้อยคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ n n มากคือหนึ่งร้อยแปดสิบ n หนึ่งร้อยแปดสิบ n ยืนอยู่เฉยๆนะครับ นี่ยืนอยู่เฉยๆเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ย้ายมาลบ จากบวกนะอันนี้เป็นบวกนะ พีเป็นบวกนะครับย้ายมาลบ อ่าฝั่งนี้ ย้ายลบสามร้อยหกสิบไปก็จะกลายเป็นบวกสามร้อยหกสิบอยู่ด้านหน้าไม่ต้องเขียนเครื่องหมายบวกนะครับ อ่ามันก็จะได้เป็น สามร้อยหกสิบนั่นเองนะครับดังนั้นอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบลบสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับก็จะกลายเป็นอ่า สามสิบหก n นะครับเท่ากับสามร้อยหกสิบนะครับ ดังนั้น n เรานะครับเท่ากับสามร้อยหกสิบนะครับหารด้วย สามสิบหกนะครับดังนั้น n นะครับ n เท่ากับ สิบนั่นเองนะครับได้ค่า n ออกมาแล้วโอ้โห กินพื้นที่ข้ออื่นไปเยอะเลยนะครับนี่ ได้ค่า n ออกมาแล้วนะครับกี่เหลี่ยมครับสิบเหลี่ยมนะครับ แทนตัวเลือกเอาก็ได้นะ เอ๊ะถ้าแทนตัวเลือกทำยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะแทนให้ดูนะครับ ขอใช้เลเซอร์นะสมมุติว่าเป็นสิบเหลี่ยม นะครับ อ่าสิบเหลี่ยมผลบวกมุมเท่าไหร่ ผลบวกมุมนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบคูณ n ลบสองก็คือแปด นะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับ อ่ะมันได้เท่านี้นะ ร้อยมันมันมันได้เท่านี้ร้อยแปดสิบคูณแปดนะครับ ผมทีนี้มันอยากอยากรู้ว่าคือเขาเรารู้ว่ามุมนึงเนี่ยมันกลางหนึ่งร้อยสี่สิบสี่องศาอยากรู้ว่าเป็นกี่เหลี่ยมก็ร้อยสี่สิบสี่องศามาหารนะครับร้อยสี่สิบสี่ตัดนะครับ อ่า แปดไม่ได้เนาะ แปดหนึ่งเป็นแปดนะครับเหลือหกโอเคแปดหารได้ แปดหนึ่งเป็นแปดนะครับแปดแปดหกสิบสี่มันได้สิบแปดนะครับ อันนี้ได้หนึ่งนะครับสิบแปดนะครับมันจะเหลือร้อยแปดสิบเมื่อกี้เหลือร้อยเหลือร้อยแปดสิบหารสิบแปดนะครับมันจะได้สิบพอดีนะครับดังนั้นเป็นรูปสิบเหลี่ยมนะครับ เราแทนตัวเลือกจะเร็วกว่านะครับลองไปแทนดูนะครับ โอเคครับข้อสิบสองนะครับเขาบอกว่าจำนวนเส้นทแยงมุมของรูป ยี่สิบห้าเหลี่ยมนะครับ จำนวนเส้นทแยงมุมของรูปยี่สิบห้าเหลี่ยม มีกี่เส้นนะครับ นี่เส้นทแยงมุมสูตรก็คือ n คูณ n ลบสามส่วนสองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เราก็แทนลงไปนะครับ แทนลงไปนะ n เท่าไหร่ n ก็คือยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ เอายี่สิบห้านะครับ ลบสามนะครับ หารด้วยสองนะครับ นี่ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นยี่สิบสองนะครับ หารด้วยสองนะครับ ตัดไป ตัดไปนี้จะเหลือสิบเอ็ดนะครับ อันนี้เหลือหนึ่งนะครับ ก็จะเท่ากับยี่สิบห้าคูณสิบเอ็ดนะครับ ก็จะกลายเป็นอ่าสองเจ็ดห้านั่นเองนะครับ นี่เส้นนะครับปึ๊บได้คำตอบแล้วนะครับ